ชาวบ้านฮือฮา แห่ขอเลขเด็ดต้นตะเคียนอายุกว่า100ปี เจอหลังขุดคลอง พาดขวางเกือบสุดอีกฝั่ง โรยแป้งเลขโผล่ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง 3A ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านฮือฮานะคะ พบต้นตะเคียนขนาดใหญ่ ขวางคลองยาวเลยนะคะ แห่ขอเลขเด็ดนะคะ เห็นเลขโผล่มาจริงนะคะ ที่บริเวณคลองหนองเหล็ก ช่วงปากไหลหมู่ 6 ตำบลท่าโพอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ชาวบ้านนำเครื่องเส้นไหว้แล้วก็จุดธูปเทียมกราบไหว้แม่ตะเคียน ขนาดใหญ่นะคะ เรียกว่าขนาดยักษ์เลยนะคะ ความใหญ่นี่ขนาด 3-4 คนโอบเลยนะคะ มีความสูงกว่า 30 เมตรนะคะ หลังพบระหว่างขุดคลองหนองเหล็กนะคะ โดยทำพานบายสีทำพิธีบวงสรวงนะคะ ชาวบ้านได้ทำพิธีบวงสรวงเพื่อ เอาขึ้นมาไว้ ด้านบนนะคะ แต่ยังไม่ระบุนะคะว่าจะเก็บไว้ที่ไหนนะคะ ต้นใหญ่และยาวมากนะคะ ตลอดทั้งวันนะคะ ก่อนวันหวยออกจะมี ชาวบ้านเดินทางมาจากหลายพื้นที่นะคะ ทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ เดินทางมาขอโชคลาภกันตลอดทั้งวันนะคะ โดยเฉพาะเวลากลางคืนนี่เต็มไปด้วยธูปเทียน บายสีหมากพลูพวงมาลัยและก็น้ำแดงนะคะ และก็พบรอยแป้งนะคะ สีขาวโพลนไปรอบต้นเลยนะคะ ก่อนที่วันหวยออกนะคะ จะมีชาวบ้านนำสิ่งของมากราบไหว้บวงสรวงขอเลขเด็ดนะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะหวยออกเป็นวันที่ 17 นะคะ เพราะว่าวันที่ 16 กุมภาตรงกับวันพระใหญ่วันมาฆบูชานะคะ ซึ่งเป็นวันพระนะคะ ชาวบ้านเขาถือเคล็ดไม่ขอเลขเด็ดในวันพระนะคะ ดังนั้นนะคะ ก่อนวันหวยออกจะมีคนเดินทางมากราบไหว้ขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ ป้าดานะคะอายุ 57 ปีนะคะ ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าแม่ตะเคียนต้นดังกล่าวมีการขุดพบเมื่อประมาณ 1 เดือนก่อนหน้านี้นะคะ ขณะที่คนงานได้ใช้รถแมคโครขุดลอกคลองหนองเหล็ก ของอบท.ท่าโพนะคะ แต่ยังไม่สามารถนำขึ้นมาได้นะคะ ด้านนายคารุมอายุ 56 ปีนะคะ บอกว่าเขาเคยเห็นต้นตะเคียนต้นนี้จมอยู่ใต้คลองนะคะ มาตั้งแต่อายุ 10 ขวบเพราะว่าเคยมาดูคนทอดแหนะคะ ซึ่งตอนนั้น คุณลุงท่านนี้บอกว่ายังมองเห็นกิ่งต้นตะเคียนโผล่พ้นน้ำนะคะ แต่ว่าส่วนลำต้นของต้นตะเคียนมองไม่เห็นนะคะ จมอยู่ใต้น้ำนะคะ ส่วนอายุของต้นตะเคียนคาดว่าน่าจะอายุไม่ต่ำกว่า 100 ปีนะคะ และอีกอย่างถ้าต้นตะเคียนจมอยู่ใต้น้ำนานๆจะไม่ผุ แต่ถ้าเป็นไม้อื่นจะผุไปหมดแล้วนะคะ คุณลุงท่านนี้มั่นใจว่าเป็นต้นตะเคียนแน่นอนนะคะ แล้วก็บริเวณจุดตรงข้ามใกล้ๆกันนั้น เคยขุดพบต้นตะเคียนมาแล้วหลายต้นงวดนี้ ชาวบ้านก็เลยมาขอโชคขอลาภหลายๆนะคะ แล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์กันไปเป็นแถวเลยนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะ ชาวบ้านเขามาลูบหาเลขเด็ดพบว่าเลขที่มองเห็น เห็นเลขนี้เลยนะคะ 29 35 37 346 376 นี่เลยนะคะ หลายคนมองหลายคนดูก็หลายตัวเลขนะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ดวงแล้วแต่ความเฮงของแต่ละคนนะคะ ก็ขอให้ได้ขอให้โดนกันทุกคนนะคะ ขอให้แม่ตะเคียนต้นนี้นำโชคมาให้กับทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ